Pornhub เนี่ยเราถือว่าเป็นความรื่นรมย์อย่างหนึ่งนะ คนที่เขามาใช้บริการหรือมาเสพตรงนี้มันถือเป็นความรื่นรมย์ราคาถูกอ่ะ มีอินเทอร์เน็ตก็สามารถที่จะเสพความรื่นรมย์จาก Pornhub ได้แล้วอ่ะ โดยไม่ต้องไปเสียเงินอะไรมากมาย แค่ความรื่นรมย์ราคาถูกหรือความรื่นรมย์ง่ายๆของประชาชนยังถูกเบียดเบียนเลยอ่ะ แล้วเราจะหาความเขาเรียกว่าประชาธิปไตยหรือความ สิทธิเสรีภาพมาจากไหนอ่ะ แค่สิทธิเสรีภาพในการจะเสพความรื่นรมย์จากอะไรบางอย่าง แค่ตรงเนี้ยมันยังไม่ได้เลยอ่ะ สาเหตุเป็นเพราะอะไรก็แล้วแต่คนจะคิดละกันเนาะที่เขาสั่งปิด แต่ถ้าสั่งปิดเนี่ยผลกระทบมันไม่ได้แค่ว่าเฉพาะคนที่ ใช้บริการในการที่จะเสพความรื่นรมย์จาก Pornhub แต่มันหมายถึงว่า Pornhubber หลายๆคนเขาต้องหมดทางทำมาหากิน Pornhubber หลายคนเนี่ยเขาเลี้ยงชีพโดยการอัพคลิปลงใน Pornhub อย่างที่เรารู้กันอยู่ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เรียกว่าถูกกฎหมายในสากลโลก แต่ถ้าในประเทศไทยมันผิดกฎหมายหรือเปล่าก็ค่อยมาว่ากันนะ แต่ถ้าการที่มาสั่งปิดแบบนี้เรามองว่ามันไม่เป็นธรรมมันไม่ยุติธรรมสำหรับ Pornhubber หลายๆคนที่เขาเลี้ยงชีพตรงนี้
การที่อยู่ๆรัฐก็มาปิดสื่อมันคือการใช้อำนาจในทางที่มิชอบค่ะ ซึ่งประชาชนเนี่ยมีสิทธิ์ควรจะมีสิทธิ์ในการท่องโลกอินเทอร์เน็ตยังไงก็ได้ควรที่จะรับสื่อยังไงก็ได้เขาแล้วรัฐไม่มีสิทธิ์ไปปิดกั้นสิทธิ์ของประชาชนตรงนั้นด้วย เพราะว่ามันก็ไม่ต่างอะไรจากรัฐบาลเผด็จการนะคะ
แค่ความรื่นรมย์ราคาถูกหรือความรื่นรมย์ง่ายๆของประชาชนยังถูกเบียดเบียนเลยอ่ะ แล้วเราจะหาความเขาเรียกว่าประชาธิปไตยหรือความ สิทธิเสรีภาพมาจากไหนอ่ะ แค่สิทธิเสรีภาพในการจะเสพความรื่นรมย์จากอะไรบางอย่าง แค่ตรงเนี้ยมันยังไม่ได้เลยอ่ะ
การเป็น เว็บ Pornhub เนี่ยก็คือมันเป็นเว็บโป๊หรือเป็นอะไรเงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่าเนื้อหาบางเนื้อหาโอเคมันอาจจะมีเนื้อหาที่ไปละเมิดคนอื่น หรือว่าไปผิดศีลธรรมอย่างอื่นอันนั้นอ่ะเราสามารถแบนออกไปได้แต่ว่า แบบคลิปอย่างอื่นที่มันสร้างเป็นคอนเทนต์หรืออะไรขึ้นมา ผมว่ามันก็ควรที่จะมีสิทธิ์ ที่ประชาชนทั่วไปจะสามารถดูไปได้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติ มันเป็นเรื่องธรรมชาติที่คนจะชอบใช้ในการที่จะคลายเครียดมันเป็นเหมือนสิ่งอย่างหนึ่งที่คนทั่วไปเขาก็ดูการอะไรเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วเป็นเรื่องผมคิดว่ามันเป็นการช่วยลดความโหดร้ายลดความทารุณทางการข่มขืนหรืออะไรอย่างงี้อย่างประเทศเราอย่างเงี้ยเรื่องของ sex toy เรื่องอะไรก็ยังผิดกฎหมายอยู่อ่ะมันสามารถช่วยเขาเรียกอะไรอ่ะบรรเทาความใคร่ของมนุษย์ซึ่งมันเป็นเรื่องของฮอร์โมนเรื่องของสมองอะไรอย่างเงี้ยเราควรที่จะเลิกเอาคำว่าศีลธรรมมาอ้างได้แล้วกับสิ่งที่เป็นธรรมชาติของมนุษย์นะครับ ประเทศเราก็บอกว่าเราเสรีทางเพศแต่สุดท้ายแล้วมันก็ยังคงเป็นเหมือนเดิม มันก็ยังคงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปแล้วอ่ะคุณก็ยัง มีความไม่เท่าเทียมทางเพศอยู่ หรือแม้กระทั่งเพศอย่างผมอย่างเงี้ยเพศแบบ LGBTQ ทั่วไปนะครับเขาก็ยังโดนกดขี่ทางสังคมอยู่ ซึ่งมันยังไม่ได้เปิดกว้างจริง
มันก็ควรเป็นเสรีภาพอะค่ะ เพราะว่าเรื่องเพศมันก็เป็นเรื่องปกติ พูดคุยอย่างเปิดกว้างมากกว่าที่จะมาปิดกั้นแล้วมีความเข้าใจผิดๆใช้ชีวิตแบบผิดๆค่ะ